กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ผมพลเอกวรพงษ์สง่าเนตร ผู้แทนของคณะกรรมาธิการ ติดตามเสนอแนะและเร่งรัด การจัดทำและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ ได้รับมอบหมายให้มา อภิปรายเกี่ยวกับการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการจัดทำและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงในภาพรวม ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ ยุทธศาสตร์ชาติ ซึ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม ปี 61 ที่ผ่านมา ได้กำหนด วิสัยทัศน์เอาไว้ว่าประเทศไทยมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศพัฒนาแล้วด้วยการพัฒนาตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ได้กำหนดเป้าหมายในการพัฒนาไว้คือประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข เศรษฐกิจพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สังคมเป็นธรรม ฐานทรัพยากรธรรมชาติยั่งยืน โดยมีเป้าหมายตัวชี้วัดก็คือความอยู่ดีมีสุขของสังคมไทย ขีดความสามารถในการแข่งขัน การพัฒนาเศรษฐกิจและการกระจายรายได้ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของประเทศ ความเท่าเทียมและความเสมอภาคทางสังคม ความหลากหลายทางชีวภาพ คุณภาพชีวิต คุณภาพสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนของทรัพยากรธรรมชาติ และประสิทธิภาพการบริหารจัดการและการเข้าถึงการให้บริการของภาครัฐ โดยได้จัดทำยุทธศาสตร์ขึ้นรองรับ 6 ด้าน ยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงก็เป็นหนึ่งใน 6 ยุทธศาสตร์ดังกล่าว เพื่อต้องการที่จะตอบโจทย์เป้าหมายหลัก ของยุทธศาสตร์ชาติในประเด็นของประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข ในขณะเดียวกันก็เพื่อสร้าง สภาวะแวดล้อมที่สงบมั่นคง ให้เกิดขึ้น ให้รัฐบาลสามารถบริหารประเทศได้ตามยุทธศาสตร์ชาติ และก็ตามนโยบายที่กำหนดได้อย่างราบรื่น ความมั่นคงในที่นี้เป็นความมั่นคงแบบองค์รวม ซึ่งเกี่ยวข้องทุกมิติทั้งด้านการเมือง เศรษฐกิจ สังคม วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี การทหาร แม้กระทั่งสิ่งแวดล้อมพลังงาน อาหารและน้ำ เกี่ยวข้องกับประชาชนในทุกระดับ ทั้งระดับปัจเจกบุคคล ครัวเรือน ชุมชน สังคมจนถึงระดับชาติ และครอบคลุมทุกระดับความรุนแรงของภัย ยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงมีเป้าหมายที่สำคัญ 5 ประการ เป้าหมายที่สำคัญก็มี 2 ประการแรกคือประชาชนอยู่ดีกินดีและมีความสุข บ้านเมืองมีความมั่นคงในทุกมิติและทุกระดับนะครับ ส่วนเป้าหมายอีก 3 ประการก็เป็นเป้าหมายเพื่อที่ให้มีความพร้อมในการดำเนินการใน 2 เป้าหมายและให้บรรลุ 2 เป้าหมายแรกนะ ยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงมีแผนแม่บทรองรับ 2 แผน ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้มีการอภิปรายไปแล้ว ก็คือแผนแม่บทประเด็นความมั่นคง และแผนแม่บทประเด็นการต่างประเทศ แผนแม่บทประเด็นความมั่นคง มี 5 แผนย่อยและก็ 34 แนวทางการพัฒนา ส่วนแผนแม่บท ด้านการต่างประเทศก็มี 5 แผนย่อย 27 แนวทางการพัฒนา สภาพัฒน์ประเมินว่าแผนแม่บทประเด็นความมั่นคงก็มีความเสี่ยงที่จะประสบผลสำเร็จบรรลุเป้าหมายในปี 65 ให้เป็นสีส้ม โดยเฉพาะเป้าหมายประการแรกของแผนแม่บทประเด็นความมั่นคงซึ่ง ระบุไว้ว่าประเทศชาติมีความมั่นคงในทุกมิติและทุกระดับเพิ่มขึ้นนี่ได้รับการประเมินเป็นสีแดงก็หมายความว่ามี อยู่ในระดับวิกฤตนะครับที่จะบรรลุเป้าหมายในปี 65 นะครับ ส่วนแผนแม่บทประเด็นการต่างประเทศที่เป็นสีเหลือง แล้วก็แผนย่อยก็เป็นสีเหลืองส่วนใหญ่ก็ไม่น่าห่วงอะไรนะเพราะฉะนั้นก็ ในส่วนของยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงที่น่าเป็นห่วงก็คือแผนแม่บทประเด็นความมั่นคง นี่การจะให้บรรลุเป้าหมาย ของยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงหรือแผนแม่บทประเด็นความมั่นคงก็ มีแนวความคิดในการดำเนินการอยู่5ประการนะครับ ก็คือการรักษาความสงบภายในประเทศการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคง การพัฒนาศักยภาพของประเทศให้พร้อมเผชิญภัยคุกคามที่กระทบต่อความมั่นคง การบูรณาการความร่วมมือด้านความมั่นคงกับอาเซียนและนานาชาติรวมทั้งองค์กรภาครัฐและที่ไม่ใช่ภาครัฐและการพัฒนากลไกการบริหารจัดการความมั่นคงแบบองค์รวมทั้ง5ประการนี้ก็เมื่อวานนี้ก็ได้มีการอภิปรายไปแล้วนะครับต้องดำเนินการทั้ง5ประการนี้ควบคู่กันไปเพื่อ ให้บรรลุเป้าหมายประชาชนอยู่ดีกินดีมีความสุขและก็บ้านเมืองมีความมั่นคงในทุกมิติและทุกระดับ นี่การดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติในความมั่นคงในปี 2562 ที่ผ่านมานะครับ ถ้าเป็นผมให้คะแนนผมก็ถือว่ารัฐบาลสอบผ่านนะครับสอบผ่านก็อาจจะได้เกรดประมาณ B บวกหรือไม่ก็ A ลบนะ ถ้าหากว่าประเมินมาถึงเมื่อวานนี้นะครับถ้าประเมินมาถึงเมื่อวานนี้ก็ถือว่ารัฐบาลสอบได้ A บวกเพราะว่าแก้ไขปัญหาโควิด -19 ได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าประเมินมาถึงวันนี้ก็อาจจะมีคะแนนลบไปบ้างเล็กน้อยนะครับก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนิดหน่อยนะครับแต่ก็ยังถือว่า สอบผ่าน อยู่ในเกรดประมาณ A ลบ A บวก ที่บอกว่ารัฐบาลสอบผ่านในปี 62 ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่า ทุกเรื่องเกิดขึ้นในเวลาที่ไล่เลี่ยกันยุทธศาสตร์ชาติมีผล 13 ตุลา 61 แผนแม่บทมีผล 18 เมษายน 62 ซึ่งในระหว่างนี้ก็ต้องมีการจัดทำพรบงบประมาณปี 62 ควบคู่กันไป ดังนั้นการที่จะให้เกิดความเชื่อมโยงและความสอดคล้องระหว่างแผนงานโครงการที่ดำเนินการในปี 62 กับยุทธศาสตร์ชาติและแผนแม่บทก็จึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก แต่ว่าเนื่องจากการแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคงเนี่ยรัฐบาลก็ได้มีการดำเนินการมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งมาเริ่มทำตามที่ยุทธศาสตร์กำหนด และในขณะเดียวกันในขั้นตอนการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติและการจัดทำแผนแม่บท ประเด็นความมั่นคงหรือประเด็นการต่างประเทศก็ตามคณะกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ ก็ได้ประชุมร่วมกับส่วนราชการ อย่างใกล้ชิดนะครับทำให้ส่วนราชการทราบแนวคิดของการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติและก็แผนแม่บทประเด็นความมั่นคงและประเด็นการต่างประเทศ ก็นำไปประยุกต์ในการเสนอแผนงานโครงการและก็ขอรับการสนับสนุนงบประมาณในปี 62 ควบคู่กันไป หมายว่าทำงานคู่ขนานกัน ทำให้โครงการต่างๆมีความสอดคล้องกับแนวความคิดตามแผนแม่บทในระดับที่น่าพอใจ ผลการดำเนินการที่ผ่านมา จึงอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับ อย่างไรก็ตามเพื่อให้การดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงบรรลุเป้าหมายที่กำหนดในขั้นต้นในปี 65 ประกอบกับภายใต้สถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นมาซึ่งทำให้มีปัญหาความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นต้องมีการ จัดความเร่งด่วนของการแก้ไขปัญหาและก็ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็มีความจำเป็นต้องปรับวิธีการเครื่องมือ และก็เป้าหมายในระดับแผนแม่บท รองรับยุทธศาสตร์ชาติในช่วง 50-15 ปีแรกนะครับในช่วงในเป้าหมาย 20 ปีผมคิดว่ายังสามารถที่จะเร่งได้ทันตามเวลาเดิมนะครับก็อาจจะไม่มีความจำเป็นต้องปรับ แต่ว่าในช่วง 5 ปี 10 ปี 15 ปีแรกเนี่ยคิดว่าน่าจะต้องมีการปรับวิธีการเครื่องมือและก็เป้าหมายพอสมควร ดังนั้นก็จึงขอเสนอแนะแนวทางการดำเนินการดังนี้นะครับเพื่อให้บรรลุเป้าหมายในช่วง 5 ปีแรกตามแนวความคิดที่ว่า ต้องมีการปรับสภาพแวดล้อมพร้อมแก้ไขปัญหาปรับสภาพแวดล้อมพร้อมแก้ไขปัญหาเนี่ยก็ใน 5 ปีแรกก็ ดำเนินการตามแผนย่อยการรักษาความสงบภายในประเทศซึ่งจะมีรายละเอียดเช่นด้านการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้แก้ไขปัญหาความยากจนลดความเหลื่อมล้ำ ลดปัญหาอาชญากรรมเรื่องของการสร้างความมั่นคงของสามหลักของชาติเรื่องการพัฒนาการเมืองเมื่อวานนี้ผมก็ได้เน้นไปแล้วนะครับว่าการพัฒนาการเมืองเนี่ยเราต้องเน้นไปที่การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงและสอดคล้องกับบริบทของไทย ในขณะเดียวกันระบบการเลือกตั้งก็ต้องคัดคนดีคนเก่งเข้ามาบริหารประเทศบ้านเมืองให้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งภายใต้ของแผนย่อยการรักษาความสงบภายในประเทศ เรื่องของการแก้ไขปัญหาความมั่นคง ปัญหาความมั่นคงเดิมเช่นปัญหายาเสพติดปัญหา ผู้หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ปัญหาความมั่นคงทางไซเบอร์นี่ก็ต้องดำเนินการแก้ไขต่อไปเพราะว่าเรื่องความมั่นคงเราไม่สามารถจะหยุดหรือชะลอได้ ในขณะเดียวกันปัญหาความมั่นคงที่เกิดขึ้นใหม่ซึ่งเป็นผลกระทบจากภัยคุกคามโควิด จากปัญหาโรคระบาดโควิดนะครับก็เช่นปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ ปัญหาเรื่องความมั่นคง ทางด้านสาธารณสุขอันนี้เราก็ต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมอันนี้จะเป็นประเด็นที่เราจะต้องมีการเกลี่ยหรือว่าแบ่งทรัพยากรต่างๆที่มีอยู่จำกัดมาใช้ดำเนินการงั้นต้องมีการวางแผนอย่างดีมีการคิดอย่างรอบคอบนะครับ ในภาพรวมที่มีผลกระทบต่อยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง ทางคณะกรรมการที่พิจารณาก็มองภาพว่ายุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงนะครับที่พูดถึงระดับยุทธศาสตร์ชาตินะก็ยังมีความทันสมัยก็ตอบโจทย์สภาพแวดล้อมในปัจจุบันและในอนาคตได้ เพราะว่าเป้าหมายประเทศชาติมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเนี่ยก็คิดว่าน่าจะยังเป็นเป้าหมายที่ยังใช้ได้อยู่นะครับส่วนวิธีการที่จะบรรลุเป้าหมายก็อาจต้องมีการปรับเปลี่ยนบ้าง สิ่งที่ต้องดำเนินการก็คือการปรับปรุงวิธีการเครื่องมือในการดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ อาจต้องเลื่อนเป้าหมาย5ปี10ปี15ปีออกไป นะครับอย่างที่ได้กล่าวมาแล้ว ในส่วนของประเด็นกลไกการขับเคลื่อนส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็มีข้อเสนอแนะดังนี้นะครับ ก็คือขอให้จัดตั้งคณะกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติเสร็จโดยเร็วแล้วก็ให้มันมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาตินะครับ คณะกรรมการบูรณาการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงและคณะกรรมการขับเคลื่อนแผนแม่บทประเด็นความมั่นคงซึ่งทางสภาความมั่นคงแห่งชาติได้ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมานะครับถือว่าเป็นกลไกสำคัญ ที่จะทำให้ ยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงเนี่ย ก้าวหน้าอย่างมีรูปธรรมก็ขอให้เร่งดำเนินการตามหน้าที่ความรับผิดชอบโดยเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการจัดทำแผนบูรณาการของทุกแผนย่อยให้เสร็จภายในปี 2563 ภายในเดือนกันยายนนะครับ ยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงของเราเนี่ยเราได้กำหนดผู้รับผิดชอบในการขับเคลื่อนแผนย่อยไว้ชัดเจนแล้วตั้งแต่ตอนขั้นการจัดทำแผนแล้วก็เมื่อ สภาความมั่นคงได้ออกคำสั่งแต่งตั้งก็ทำให้ผู้รับผิดชอบในการขับเคลื่อนแผนย่อยเนี่ยมีความชัดเจนแล้วก็มีบทบาทหน้าที่เพิ่มชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก็เพิ่มเติมจากที่สภาพัฒน์ได้กำหนดแต่เพียงผู้รับผิดชอบขับเคลื่อนผลของแผนย่อยนะครับเราเน้นในการขับเคลื่อนแผนให้บรรลุผลนะครับ เพราะว่าเรามีแผนมีแนวทางการพัฒนามีแนวทางการดำเนินการที่ออกแบบไว้อย่างเป็นระบบอยู่แล้วดังนั้นจึงต้องเอาแผนเป็นตัวตั้ง อีกประการหนึ่งก็ขอฝากให้ช่วยผลักดันแผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนให้มีการนำไปดำเนินการให้เป็นรูปธรรมนะครับเพราะว่าแผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเนี่ย คือคำตอบในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาในระดับตำบลนะครับที่เป็นรูปธรรมและจับต้องได้ชัดเจนซึ่งจะได้กล่าวต่อไปตอนช่วงสุดท้าย พูดถึงการจัดทำแผนเชิงบูรณาการอันนี้ถือว่าเป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จทางด้านความมั่นคงนะครับถ้าหากว่าท่านไม่จัดทำแผนเชิงบูรณาการรับรองได้ว่าท่านจะไปไม่ถึงเป้าหมายแน่นอนนะครับ ตามที่สภาพัฒน์ได้ออกแบบไว้ว่าแผนระดับ3เนี่ยจะต้องเป็นแผนบูรณาการหรือว่าเป็นแผนปฏิบัติราชการหรือแผนอื่นๆเนี่ยนะครับในส่วนด้านความมั่นคงเนี่ยผมขอเสนอให้จัดทำแผนบูรณาการรองรับแผนแม่บทนะครับแล้วถึงจะให้มาจัดทำแผนปฏิบัติราชการรองรับแผนบูรณาการอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วแผนงานโครงการต่างๆที่ดำเนินการก็จะไม่สามารถที่จะไปช่วยให้บรรลุเป้าหมายของแผนแม่บทหรือยุทธศาสตร์ชาติได้นะครับ ในการจัดทำแผนก็ขอพูดอีกซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขั้นแรกก็คือต้องจัดทำแผนเชิงบูรณาการในหน้าต่อไปนะครับ ก็คือกำหนดว่าใครต้องทำอะไรทำที่ไหนทำเมื่อใดจะให้เสร็จเมื่อใดนะครับแล้วก็อาจจะมีเหตุผลว่าให้ทำทำไม ส่วนส่วนราชการเมื่อจัดทำแผนปฏิบัติราชการแล้วเนี่ยก็จะ ไปทำแต่เพียงว่าจะทำให้งานสำเร็จได้อย่างไร จากการที่ว่าทำงานสำเร็จอย่างไรเนี่ยก็ไปเขียนเป็นแผนงานโครงการรองรับเพราะฉะนั้นถ้าหากทำตามขั้นตอนนี้ในเวลาเราประเมินความเชื่อมโยงของโครงการต่อความสำเร็จของแผนงาน แล้วก็ในระดับยุทธศาสตร์หรือในแผนแม่บทก็จะไม่มีโครงการไหนที่ไม่ตอบสนองต่อแผนแม่บทแล้วก็ยุทธศาสตร์ชาติเพราะว่าเราได้จัดทำมันโดยลำดับตามนี้นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราเสนอโครงการที่ดูเหมือนว่าจะตอบสนองแล้วก็เอาไปรวมห่อกันแล้วก็ของงบประมาณไปมันก็อาจจะมีอันที่บางอันที่ไม่ตอบโจทย์นะครับ แผนงานโครงการที่ควรให้ความสำคัญในการดำเนินการในช่วงต่อไปนะครับก็คือเรื่องเน้นเรื่องการสร้างความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เน้นการลดปัญหาอาชญากรรมลดปัญหาอุบัติเหตุบนท้องถนนการป้องกันสาธารณภัยและภัยพิบัติการสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างรายได้แก้ไขปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำ ด้านของสถาบันนะครับสถาบันหลักของชาติเราก็ต้องพิทักษ์ปกป้องคุ้มครองให้ดีนะครับ อย่างที่มีบางท่านได้กล่าวไว้แล้วนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยการดำเนินการเนี่ย ก็ยังไม่ค่อยครอบคลุมทุกประเด็นหรือทุกแนวทางที่กำหนดเอาไว้ในแผนเนื่องจากว่า ไม่ได้จัดทำแผนเชิงบูรณาการ ก็เลยสเปะสปะเล็กน้อยนะครับถ้าหากมีการจัดทำแผนเชิงบูรณาการแล้วทุกโครงการก็จะตอบทุกแนวทางการพัฒนามันก็จะครอบคลุมนะครับ ด้านการเมือง ก็อย่างที่ได้กล่าวมาแล้วก็เป็นสิ่งตัวด้านการเมืองนี่ก็เป็นปัจจัยสำคัญในแผนปฏิรูปประเทศด้านการเมืองเราก็จะเห็นว่าก็จะมีปัญหาซึ่ง ถ้าหากว่าด้านการเมืองไม่สามารถจะปฏิรูปได้ตามที่ได้วางแผนเอาไว้ก็จะมีผลกระทบต่อด้านความมั่นคงเช่นเดียวกัน ส่วนปัญหาความมั่นคงที่เกิดขึ้นจากโรคระบาดโควิด -19 เช่นปัญหาสาธารณสุขปัญหาความมั่นคงด้านอาหารและน้ำก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องแก้ไขปัญหาควบคู่กันไปในภาพรวมปัญหาที่ควรเร่งดำเนินการก็ปัญหาความยากจนลดความเหลื่อมล้ำปัญหาการทุจริตประพฤติมิชอบอันนี้ก็ ต้องดำเนินการให้เป็นรูปธรรมนะครับการป้องกันและการป้องกันโรคระบาดและอุบัติภัยต่างๆปัญหาด้านเศรษฐกิจในภาพรวมที่จะต้องมีการดำเนินการแก้ไขปัญหาไปนะครับ ด้านการต่างประเทศนะครับอันนี้ก็รวมทั้งแผนแม่บทประเด็นการต่างประเทศด้วยนะครับ ก็ควรจะให้ความร่วมมือกันมากขึ้นทางด้านการแพทย์ด้านสาธารณสุขการแก้ไขปัญหาความมั่นคงที่เกิดจากภาวะโลกร้อนแล้วก็อาจจะมีการวิจัยและพัฒนาร่วมกัน การสร้างความเข้มแข็งของทีมไทยแลนด์ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเพื่อให้สามารถที่จะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นมีการบูรณาการกันมากขึ้น การจัดตั้งสถาบันทิ้งแท้งเพื่อให้คำปรึกษารัฐบาลเกี่ยวกับการดำเนินนโยบายต่างประเทศในมิติต่างๆได้อย่างเหมาะสม ด้านการบริหารจัดการ อันนี้ก็อย่างที่มีหลายท่านได้พูดไปนะครับเราก็เน้นเรื่องข้อมูลเรื่องความมั่นคงก็มีการจัดเตรียมให้พร้อมตั้งแต่ยามปกติแผนเตรียมพร้อมแห่งชาติก็ต้องมีการปรับ คนเครื่องมือแผนการปฏิบัติให้สอดคล้องกับภัยคุกคามหรือปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเตรียมทั้งคนทั้งเครื่องมือทั้งแผนเอาไว้ก็สอดคล้องกับที่มีบางท่านอภิปรายไปแล้วนะครับมีการเราสามารถจัดเตรียมแผนได้ ระบบการบริหารจัดการในภาวะวิกฤตก็ต้องปรับให้ทันสมัยสอดคล้องให้มีความอ่อนตัวกฎหมายต่างๆอาจต้องมีการปรับให้ครอบคลุมเท่าที่จำเป็นนะครับเพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อการบริหารจัดการ ในแผนแม่บทด้านความมั่นคงเนี่ยเรามีแผนย่อยอยู่แผนหนึ่งก็คือแผนการแก้ไขปัญหาความมั่นคงเฉพาะกรณีในกรณีที่เกิดปัญหาความมั่นคงอะไรใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยเราสามารถใช้แผนเนี่ยซึ่งเป็นกรอบอยู่แล้วก็ไปขยาย เขียนแผนในรายละเอียดต่อไปเช่นการแก้ไขปัญหาโควิดในปัจจุบันเนี่ยก็ใช้แนวคิดแบบนี้นะครับสรุปแล้วในเรื่องของแผน แม่บทประเด็นความมั่นคงแล้วก็ยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงเนี่ยซึ่งเรามีอยู่5แผนย่อยเนี่ยนะครับในแผนย่อยที่1การรักษาความสงบภายในประเทศเนี่ยก็คือยังดำเนินการเหมือนเดิมโดยเน้นการแก้ไขปัญหาประชาชนให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นแผนย่อยที่2ก็เน้นเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นใหม่ปัญหาความมั่นคงทางเศรษฐกิจ แผนย่อยที่3เกี่ยวกับพัฒนาศักยภาพของหน่วยงานด้านความมั่นคงเนี่ยเนื่องจากถูกปรับลดงบประมาณทำให้การพัฒนาศักยภาพ อาจจะไม่เป็นไปตามแผนก็ต้องมีการพัฒนาแผนเตรียมพร้อมแห่งชาติทันสมัยให้พร้อมที่จะเผชิญกับภัยคุกคามในอนาคต ด้านการต่างประเทศก็ได้กล่าวมาแล้วนะครับเพิ่มความร่วมมือกันมากขึ้นในด้านภัยพิบัติโรคระบาดโรคระเบิดอย่างที่ คุณหมอทวีวงศ์พูดถึงบ่อยๆนะครับ แผนย่อยที่5เรื่องของบริหารจัดการก็เน้นเรื่องของข้อมูลด้านความมั่นคงแล้วก็ระบบการแก้ไขปัญหาในสถานการณ์วิกฤตอันนี้ก็เป็นภาพรวมของแผนแม่บทประเด็นความมั่นคงกับยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงแล้วก็แผนแม่บทประเด็นการต่างประเทศนะครับ อันนี้พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นกิจกรรมเป็นงานเป็นโครงการที่จะไปดำเนินการในที่ต่างๆ ถ้าจะให้เห็นเป็นรูปธรรมจริงๆนะครับก็ขอเสนอว่า ควรจะนำแผนงานโครงการที่ตอบโจทย์ความมั่นคงความมั่งคั่งความยั่งยืนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองเรื่องของอาชญากรรมเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนเรื่องของโรคระบาดเรื่องของปรองดองหรือแม้กระทั่งเรื่องของเศรษฐกิจชุมชนเศรษฐกิจฐานรากเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติดินป่าน้ำทะเลอากาศ เอาไปดำเนินการ ในตำบลนะครับในตำบลไปวัดผลกันในตำบลอันนี้ก็จะทำให้เป้าหมายตัวชี้วัดต่างๆมีความชัดเจนสามารถจะ สรุปได้ว่าในแต่ละปีเนี่ยผลสำเร็จมันเกิดขึ้นเท่าไหร่มีตำบลไหนบ้างที่มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนกี่ตำบลจากที่เราเอาไปทำทั้งหมดเท่าไหร่ปัจจุบันนี้การวัดผลต่างๆเนี่ยมันไม่ชัดเจนไม่สามารถจะบอกได้ว่าตรงไหนที่มีเศรษฐกิจดีขึ้นตรงไหนประชาชนมีความปลอดภัยมากขึ้นตรงไหนประชาชนมีความเข้มแข็งมากขึ้น ถ้าหากว่าเอาตำบลเป็นเป้าหมาย แล้วก็เอาทุกอย่างไปดำเนินการในภาพรวมตามแนวคิดของแผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนก็จะทำให้การวัดผลประเมินผลเนี่ยมันชัดเจนขึ้นนะครับซึ่งก็มีความเห็นตรงกันกับหลายๆท่านนะครับนี่ก็ฝากทางด้านฝากรัฐบาล ลงไปพิจารณาดำเนินการให้เป็นรูปธรรม ปัญหาก็คือว่าหนึ่งรัฐบาลต้องกำหนดนโยบายชัดเจนสั่งไว้เลยว่าต้องเอาไปทำสองผู้ที่บริหารผู้ที่จะบูรณาการในระดับรัฐบาลเนี่ยอาจจะให้กระทรวงมหาดไทย ดำเนินการนะครับจังหวัดก็มีผู้ว่าอยู่แล้วส่วนในระดับตำบลหรือว่าในระดับอบต.นี่ก็ลองพิจารณาดูว่าควรจะให้ใครเป็นคนขับเคลื่อนนะครับถ้าทำได้ ก็จะมีผลงานชัดเจนเป็นรูปธรรมจับต้องได้แล้วก็ประชาชนได้ประโยชน์ นี่สรุปที่ผ่านมานะครับ การติดตามเสนอแนะเร่งรัดที่พูดในวันนี้เป็นการติดตามเสนอแนะเร่งรัดของปี 62 ถ้ารัฐบาลเห็นด้วยจะไปทำปี 63 ก็ยังไม่ทันปี 64 ก็ยังไม่ทันไปทำได้ปี 65 เพราะว่างบประมาณปี 64 ก็เข้าสภาแล้วนะครับก็หมายความว่าคราวนี้เรากำลังวิ่งไล่ตามเงาอยู่ทำไงก็ไม่ทันนะครับ ทำไงก็ไม่ทัน ผมก็เลยเสนอว่า เราควรต้องมีการปรับ ปรับความสัมพันธ์ ปรับความสัมพันธ์ของกลไกองค์กรในการขับเคลื่อนในการปฏิบัติใหม่ในหน้าต่อไปนะก็คือ รัฐบาลคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติคณะกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติคณะกรรมการแปรรูปประเทศคณะกรรมการปยปกลุ่มปยปกระทรวงสมชสงปส่วนราชการเจ้าของเรื่องรวมทั้งประชาชน แล้วก็สมาชิกวุฒิสภาเนี่ย ควรจะต้องมีการปรับความสัมพันธ์กันใหม่ว่าจะทำงานกันยังไงจะขับเคลื่อนกันยังไงจะปฏิบัติยังไงเพื่อให้ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยดำเนินการไปได้ตามเป้าหมายและก็สำเร็จตาม บรรลุเป้าหมายตามที่วางไว้นะครับผมก็ มีข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะที่จะกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังรัฐบาลและผู้ที่เกี่ยวข้องเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ